กูจะไปไหนครับ ฮะ
ช่วย
โทษ
ใช่ช่วย
โถโถ
เอาเอาจุก
เออจุ่มจุ๋มอะไร จุ่มจุ๋มเอาอันเป็นจุกจุกอันธรรมดา
เนี่ยเลยเนี่ยยาย
ใหญ่
เงา
อ๋อจุ๊บปะจุ๊บ
ท่านกุใจ
ปะจุ๊บผีใช่ไหมน่ะ
ใช่ถุงผี
ๆ มาจับมือ
ตามมือ
ดูวิ่งไปตั้งไกล พี่กู๊ดกินอะไร
เนี่ย
ชีสเค้ก
เขียน
<laughs> ชอบไหม
มา
สองมือสิสองมือ
<laughs> หัวเราะโอเค เข้าปั้น <laughs> เข้าปั้น ไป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 
ซื้ออะไรมาฝากยายยายฝากทวดซื้ออะไรมาฝากทวด โอ้เยอะแยะโอ้ของใครเนี่ย
นี่
ของใคร
ไปให้ปู่ไปให้ปู่ปู่อยู่หลังบ้านไปถือไปให้ปู่เร็ว
เออไปปูไป ให้ตาให้
นี่เอาถือ
พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้ยเออ
โอ้โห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 
อะไร
เอาหนมไม่ช่วยหนมไม่ช่วย
เออ ฮะโอ้ขอบคุณครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนก่อนสวัสดีครับอืมมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
ไม่เป็นไรป้าไม่ต้องไปถามมันหรอก
เอาเร็วเร็วหลบหลบ
เร็ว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 
เข้าปั้นหนีเข้าปั้น
เออขึ้นมาขึ้นมา
น้องขึ้นไปข้างบนแล้วน้องกลัวนะ
เออเออออกมานั่ง
ไว้
ฮะ
บ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่เอา ไม่เอาเออกลัว
ดูดูเข้าปั้น
กลัวออกมานั่งโต๊ะเดือดโต๊ะโอ้ร้อน
แบ่งข้าวปั้นหรือเปล่าข้าวเหนียวอะไอ้
มีข้าวเหนียวด้วย
ลูกอมอะ
ข้าวเหนียว
เอามาเอาหนูมาช่วยไปใส่ไหม
มี ไส้อั่วด้วย
นะช่วยไปใส่ข้าวเหนียวอะ
เดินวนไปวนมามาให้ปู่พัดให้อีกแล้ว
เออ
เย็นเย็นเย็น
ร้อนเนอะ ร้อน
ไว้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 
ปั้นมาเล่นด้วยเห็นไหม
เฮ้ยมันเห็นอมยิ้มจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ตามอมยิ้ม ปั้นอยากกินอมยิ้ม ไปป้าเล่นกับน้องนะน้องหลอกไงเห็นไหมนู่นน้องหลอกอยู่นู่นนู่นปั้นเลียแล้ว ป้านเดี๋ยวน้องล้ม ไปหายายเร็วไปหายายป้านเดี๋ยวน้องล้ม
ปล่อยไม่ออกมาทำไมนะไม่ออกมาเอง
อยากเล่นไง
เอ้ยไม่ไปไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ฮะอยากเล่นไม่ได้เหรอ โอ้โหขึ้นโต๊ะเลย
เออกลัวกลัวยืนยืน ไปเลยยืนเออยืนแล้วมันไม่ถึงแล้ว มันไม่ถึงแล้วตอนเนี้ย
โอเค หนีปั้นได้แล้ว
ไป
เก๋
ฮะ
ตีตี
ตี
ตีตีไปทำไมนะลูกตีไปทำไมล่ะ
จะให้ตีกลัวกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครไปปล่อยมันออกมา
ไปไหม
กูดปล่อยมา
กูปล่อยมาไม่ก็กลัว
โอ้ปั้นไปแล้วนุ่น
อืมสองขวบไปยังหืมสองขวบไปยังนะเออ
มีกระติบน้อยให้ด้วยเห็นไหมนี่ โอ้ติ๊บเหนียวน้อยอ่ะ โอเคเปล่า
กินป่ะ
กินกิน
กินอ่ะกินอ่ะจับจับเดี๋ยว
ปานกลับบ้านปะ
อืมตายง่วง
โอ้ยหาว
หาวยาวเลยขนาดนั้นลูก
ง่วงนอนง่วงนอนเหรอ
อืม
ยังไม่ได้นอนเลยแต่เช้าเนี่ย.